夏色クローバー。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกม Summer Clover นะครับ หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้เจอกับ Shizuku ไปนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะครับ ต่อมาในวันอาทิตย์ก็ได้มีเว้นของพี่ Kasumi ที่ห้องครัวนะครับ
お疲れ様。
ไหนๆนะ อะ พี่ Kasumi
もう夕食の準備を？
กำลังเตรียมข้าวเย็นอยู่หรอ ครับ ผมมีแผนว่าจะทำซุปไก่ใส่หน่อไม้นะครับ
ああ、なんて美味しそうな響き。
ว้าว แค่ได้ยินก็ดูน่าอร่อยแล้ว ผมสังเกตเห็นว่าพวกเธอนั้นชอบทานซุปร้อนๆกันนะครับ แล้วผมเองก็ชอบมันเหมือนกันด้วย ตอนนั้นผมก็เลยเลือกเมนูนี้นะครับ
<laughs> ありがとう。今から楽しみね。
ขอบคุณนะ ทำเอารอไม่ไหวเลยล่ะ
今日も手伝わせてもらっていい？お邪魔になっちゃうかしら。
วันนี้ขอฉันช่วยด้วยได้ไหม หรือว่าฉันรบกวนนายเกินไปหรือเปล่า ไม่เลยครับ มันคงจะง่ายกว่าเยอะเลย ถ้าพี่ Kasumi มาช่วยด้วยนะครับ
まあ、嬉しい。それでは始めましょう。
ว้าดีใจจัง เอาล่ะ งั้นมาเริ่มกันเถอะ เออ ไม่ไม่ นี่ผมกำลังคิดอะไรอยู่ครับเนี่ย แต่ทุกๆครั้งที่ผมเห็นริมฝีปากอันนุ่มนวลของพี่ Kasumi นะครับ ก็ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวในคราวก่อนที่เกิดขึ้นนะครับ
どうしたの？
เป็นอะไรไปหรอ เออเออ ไม่มีอะไรครับ พี่ Kasumi ช่วยจัดการอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
タケノコの？
หน่อไม้งั้นหรอ ครับ เพียงแค่ปอกเปลือกแบบนี้ แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
任せなさい。
อืม ไหวเป็นหน้าที่ฉันเอง ครับ ถ้างั้นผมจะ เออ
それは鶏肉ね。
อันนั้นคือไก่สินะ ครับ มันก็ละลายมาได้สักพักแล้ว ตอนนี้น่าจะพร้อมสำหรับการเอาไปลวกแล้วครับ
あら、先にお水で洗わないの？
เอ๊ะ แล้วไม่ต้องล้างงั้นเหรอ ผมว่าใช้น้ำเดือดดีกว่านะครับ เพราะไม่เพียงแต่ทำให้เนื้อสัมผัสดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยนะครับ สำหรับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นที่มีกลิ่นแรงกว่านั้นแล้ว
なるほど。勉強になるわ。
อย่างนี้นี่เอง จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกแล้วล่ะ ครับ หลังจากที่ปอกเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการหั่นนะครับ
え、ええ、わかったわ。
อ่ะ เออ อืม เข้าใจแล้วล่ะ เออ นี่ไม่มั่นใจเรื่องฉันนี่งั้นหรอครับ
ええ、ちょっとね。 <laughs>
เอิมมันก็นะ พี่สาวไม่เคยทำอาหารอย่างพวกแกงด้วยมันฝรั่งทั้งลูกหรือว่าแอปเปิลเลยเหรอครับ
あ
เออ เอ๊ะ จริงเหรอครับเนี่ย
そ、それよりも、使い方を教えて。ね。
เรื่องนั้นเองก็ เธอก็ช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้สิครับ เออ ก็จับแบบนี้ ใช่ครับ เล็งให้มั่น แล้วก็ใช้แรงกดมันหน่อย แบบนี้นะครับ
できた。
สำเร็จแล้วล่ะ ครับ งั้นก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบนะครับ
はーい。
เข้าใจแล้วจ้า แม้ว่าผมกำลังมองท่าทางของพี่ Kasumi ในขณะที่เธอกำลังใช้มีดทำครัวอยู่นะครับ แต่สายตาของผมนั้นก็ไม่อาจจะละจากภูเขาลูกนั้นได้นะครับ และยิ่งผมพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องนั้นมากเท่าไหร่ ภาพในคืนนั้นกับพี่ Kasumi ก็ยิ่งโผล่เข้ามาในใจมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และอย่างตัวเธอนั้นมีกลิ่นที่หอมมาก และผิวของเธอก็ให้ความรู้สึกน่าสัมผัส ซึ่งแม้ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อาบน้ำชนิดเดียวกันนะครับ เออ ไม่ไม่นี่ผมต้องมีสมาธิสิครับ ผมไม่ควรปล่อยให้สิ่งใดมารบกวนกระบวนการการทำอาหารสิครับเนี่ย
あのー、
เออ คือว่าครับ มีอะไรเหรอครับ
この間言っていたこと、覚えてるかしら？
แต่ยังจำที่ฉันพูดก่อนหน้านี้ได้ไหม เออ เรื่องอะไรงั้นเหรอครับ
その、必要があれば、いつでも私のところに来てもいいって。
ก็เรื่องถ้าเกิดว่าเธอต้องการแล้วก็ก็มาหาฉันได้เลยนะ
気づいてないみたいだから言っちゃうけど、さっきから、膨らんでるわよ。
เธอจะไม่รู้แต่ว่าตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว มันเป็นแบบนั้นอยู่สักพักแล้วนะ รู้ไหม เออ เอ๊ะ หลังจากที่พี่ Kasumi ได้เตือนถึงสิ่งนั้น ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันเป็นแบบนั้นไปแล้ว เออ นี่หมายความว่าแบบนี้มันโอเคแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เออ แต่ตอนนี้ผมว่าเราควรมาเตรียมหอยกันดีกว่านะครับ
Ayano も Shizuku も、さっき出かけたわよ。
เธอรู้ไหมว่าทาง Ayano แล้วก็ Shizuku เองก็เพิ่งจะออกไปเมื่อกี้นะ เมื่อผมได้ยินอย่างนั้น ผมก็ได้กลืนน้ำลายโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ โดยสัญชาตญาณ ผมก็ได้หันศีรษะไปมองพี่ Kasumi ที่กำลังหั่นหน่อไม้อย่างเงียบๆอยู่นะครับ แม้ว่าท่าทางของเธอนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่ก็ชัดเจนนะครับว่าเธอนั้นกำลังหน้าแดงอยู่ เออ เออ งั้นเหรอครับ
手、止まってるわね。
เธอหยุดมือแล้วนะ รู้ไหม ฮะ ครับ ผมจะมายืนเหม่อแบบนี้ไม่ได้สิ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ หลังจากที่ผมเริ่มรู้ตัวว่าผมนั้นมีอารมณ์ขึ้นนะครับ ผมก็สงบสติอารมณ์ไม่ได้แล้วนะครับ แถมยังรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นอีกต่างหาก
どうかしら。
จะยังไงดีล่ะ เออ หมายความว่ายังไงงั้นเหรอครับ
Ayano と Shizuku が出かけてる間に、私にしてほしいことはないかしら。
ในขณะที่ Ayano กับ Shizuku ไม่อยู่ เธอมีอะไรที่อยากจะให้ฉันทำให้ไหมล่ะ
それに、あとは煮込むだけだから、ちょうど一休みできるんじゃない？
และอีกอย่างน้ำก็เดือดแล้วด้วย เราว่าเรามาควรจัดการเรื่องต่างๆได้แล้วใช่ไหมล่ะ เออ ครับ ครับ ก็จริงนะครับ ในทุกๆครั้งที่ผมได้พบกับพี่ Kasumi ผมก็นึกถึงแต่เรื่องในคืนนั้นทุกครั้งเลยนะครับ ดูเหมือนการรับรู้อันเฉียบแหลมของเธอ ผมคิดว่าเธอน่าจะสังเกตเห็นความคิดที่ไม่เหมาะสมของผมตั้งแต่แรกนะครับ หลังจากที่วางทุกอย่างลงแล้ว ผมก็ได้เดินไปหาพี่ Kasumi อย่างเงียบๆนะครับ เออ เอิม
恥ずかしがらなくてもいいわよ。さあ、行って。
ไม่ต้องเขินไปหรอกนะ พูดมาเลย เออ เธอช่วย ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ กับเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่ได้ยินคำพูดของผม พี่ Kasumi ก็ได้วางสิ่งที่เธอทำลง แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำร้อนนะครับ มันก็ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันจึงดูเป็นอะไรที่เซ็กซี่มากเลยนะครับ เพราะว่าผมจะได้สัมผัสกับภูเขาอันยิ่งใหญ่อันนั้นอีกครั้งนะครับ
いいわよ。でも。
ก็ได้นะ แต่ว่า พี่ Kasumi ได้หยิบห่อพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมออกมาจากกระเป๋าของเธอนะครับ หลังจากที่ได้ฉีกมันออก เธอก็เอามันออกมาด้วยริมฝีปากของเธอนะครับ
ゴム、つけないとね。
ก็ต้องกันไว้ก่อนละนะ นี่เราจะทำกันที่นี่จริงๆก็หรอครับ
<laughs> いいのよ。
ไม่เป็นไรหรอกนะ พี่ Kasumi ได้นอนลงไปติดกับโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับว่าเราทั้งสองนั้นต้องการที่จะทำแบบนั้นนะครับ เออแต่ว่านี่มันโต๊ะทานข้าวเลยนะครับ
そんなの気にしないで。
เดี๋ยวนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องกังวลไปหรอกนะ เออ ก็ผมกลัวว่าผมต้องนึกถึงเรื่องนี้ทุกครั้งเมื่อผมอยู่ในครัวนะครับ
その時は、また私に調理させて。
ถ้างั้นก็ไว้มาให้ฉันดูแลเธออีกอีกรอบแล้วกันนะ พี่ Kasumi ได้พูดคำยั่วยวนแบบนี้ออกมา นี่พี่สาวเป็นแบบนี้งั้นเหรอครับเนี่ย ต่างจากความประทับใจแรกที่ได้เจอกันมากเลยนะครับ แต่ด้วยกลิ่นที่หอมและผิวที่นุ่มนวลมากนั้น เออ ถ้างั้น ก็เป็นว่าหลังจากนั้นคุณพี่สาวก็ได้ช่วยเราให้หายอย่างปลิดทิ้งเลยนะครับ เอิมพี่สาวโอเคไหมครับเนี่ย
平気よ。
อืม สบายมากเลยล่ะ
なんだか、相性ぴったりね。私たち。
รู้สึกเหมือนว่าพวกเราจะเข้ากันมากเลยนะ
短い時間だったけど、本当に何もかも忘れられてよかったわ。
นั่นทำให้ฉันลืมหลายๆเรื่องไปเลยล่ะ พี่ Kasumi ครับ
また必要になったら、言ってね。
ถ้าเกิดว่าเธอต้องการอีกครั้งแล้วก็ ก็บอกได้เลยนะ
遠慮はいらないから。
ไม่ต้องเกรงใจหรือเขินอายไปหรอกนะ ครับ ได้เลยครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ก็เป็นตอนที่เราช่วยสอนพี่ Kasumi และพี่ Kasumi ก็ได้ช่วยเราไปเช่นกันนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย